ครับสวัสดีครับ และแล้วเราก็มาถึงลัคนาราศีมิถุนกันนะครับ ลัคนาราศีมิถุน นะครับ อยู่นี่นะครับลัคนา ของราศีมิถุน ครับ ภพเรือนต่างๆเป็นอย่างนี้นะครับ และดาว สถานะดาวปัจจุบัน มีเจ็ดเป็นเกษตรมีแปดเป็น มีดาวเสาร์เป็นเกษตรมีดาวราหูเป็นเกษตร มีดาวพฤหัสเป็นเกษตร มี ดาว พระอาทิตย์เป็นมหาจักรและก็มี ดาวอังคารเป็นมหาจักรเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เราก็ มาดูนะครับ ช่ว ตัวตนของท่านนะครับตัวตน ของท่านเนี่ยลัคนาของท่านปัจจุบันเนี่ยมีดาวสารพัดเลยนะครับมาเกาะกลุ่มอยู่ที่ เรือน ของท่าน มี ดาวพฤหัสมาเป็นปะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี พระพฤหัสเป็นอะไรครับปัตตนิกรรมะนะครับ แล้วก็มีดาว ศุกร์ เป็นปุตตะวินาศนะครับ และดาวเก้านี่ไม่มีภพเรือนครับมาเป็นตัว เป็นตัวกระตุ้นนะครับให้เกิดความ เข้มข้นยิ่งยวด ที่ราศีนั้นๆมากขึ้น นะครับ เราจะอ่านตัวตน การงานการเงิน ความรักกันนะครับ อตอนแรกเราก็มาอ่านกันที่ เราก็มาอ่าน ดวงกันที่ ตัวตนนะครับตัวตนของท่านอ่านได้ว่าตนุพันธุ ปุตตะ วินาสะ ปัตตนิกัมมะ กระดุมพระสหัชชะนะครับ สหัชชะนี่ เป็นมหาจักรด้วยนะครับ ก็เรา ตอนนี้ ตัวตนของท่านเนี่ยท่านกำลัง คิดริเริ่มเริ่มต้นกิจการบางอย่างร่วมกับคู่ครองท่านอยู่ นะครับ คิด ร่วมทำนู่นทำนี่กับคู่ครองหรือ อีกความหมายหนึ่งอาจจะเป็นคู่ค้าก็ได้นะครับ อาจจะมีคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ ที่คุณจะคิดจะร่วมทำกับเขา หรือไม่อาจจะเป็นร่วมทำกับคู่ครองของท่านนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ ทั้งคู่ครองทั้งคู่ค้า เพื่ออะไรครับ เพื่อทรัพย์สินเงินทอง ที่จะได้มาจากการวางแผนนะครับ วางแผนบริหารต่างๆนะครับ เป็นการวางแผนบริหารต่างๆนะครับ มีตัวตนท่านเนี่ย กำลังคิดการตรงนั้นอยู่ และ เป็นเป็นการที่ ใหญ่ นะครับ แล้วก็วางวางแผนเพื่อต้องการให้เกิดความสำเร็จนะครับเบอร์ สำเร็จทางด้านการเงิน ต่างๆนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูดาวการเงินนะครับ ดาวการเงินเอ่อ เอ่ออ่านว่ายังไงครับ การเงินนี่ตรงนี้นะครับ ดาวการเงินอยู่ตรงนี้ ก็อ่านได้ว่ากระดุมพระตนุพันธุ สหัชชะมหาจักรนะครับ การเงิน ต้องอะไรครับ ต้อง นี่ครับการเงินดาวหนึ่งเป็นมหาจักร แล้วตัวท่านไป คุกคีร่วม จะหาการเงินวางแผนครับ นี่ดาวหนึ่งกับดาวสี่เป็นดาวการวางแผนการนะครับ วางแผนการอยู่ในเรือนการเงิน ก็มีการวางแผนที่จะ บริหารเรื่องการเงินอะไรต่างๆ หรือ หวังใน ลาภ เงินทองต่างๆนะครับ แต่อะไรครับ แต่หนึ่ง หรือดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรครับ คิดได้ทำได้ใหญ่ได้ แต่อะไรครับ แต่ต้องเหนื่อยนะครับ เพราะมหาจักรคือมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะครับ ต้องบุกบั่นนะครับ ไม่ใช่ ได้มาโดยง่ายคือ อทำตัวที่ชิวแล้วได้มาต้อง วางแผนการจัดการ แล้วเป็นจะเป็นไงครับ แล้วก็จะประสบสำเร็จดี เพราะดาวสี่กับดาวหนึ่งมันคู่การวางแผน วางแผนเพื่อความเป็นใหญ่ นะครับ ก็ การเงินของท่านจะเป็นลักษณะนี้ การงานนะครับ การ การงานคือ การงานของท่านคือ ดาว พฤหัสครับ การงานของท่าน ก็คือ อ่านว่า ปัตตนิ กัมมะ ตนุ ปัตตนิกัมมะปะ นะครับ อ่าแล้วก็ตนุพันธุ สหัส ชะนะครับ อ่า ดา การงานของคุณนะครับไปเอ่อไปตกอยู่ที่ที่ตัวคุณแต่เป็นสภาวะปะ สภาวะนี้คือสภาวะที่ ไม่มั่นคงหรือเล็กๆน้อยๆ เป็นการงานที่ เอ่อ อาจจะเป็นกำไรที่ไม่มากมายเท่าไหร่แต่ได้จำนวน ก็ จะดีนะครับพอทำไปเยอะๆเข้ามันก็ได้จำนวนแล้วการเป็นการสะสม มากขึ้นก็ จะ ประสบความสำเร็จนะครับเป็นการงานตรงนี้นะครับคุณ คำทำนายก็คือว่าคุณอาจจะร่วมทำธุรกิจกับคู่ครอง และ หุ้นส่วนนะครับ กับคู่ครองและหุ้นส่วนจะทำให้ตัวคุณมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้นะครับ เป็นดาวที่จะทำให้เอ มั่นคงเป็นปึกแผ่นได้แต่ กว่าสำเร็จ ก็ จะต้องบุกบ่าฝ่าฟันนะครับ ต้องบุกบ่าฝ่าฟันไม่ได้ไม่ได้สำเร็จโดยง่ายครับก็ จะ ก็จะถือว่าดีนะครับก็ว่าแต่ว่างานอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่นักอะไรนักแต่ ทำแล้วจะสำลิดผลเมื่อทำแล้วสำลิดผลแล้วก็มันก็จะเป็นรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำ ขึ้นมา ตามนั่นเองนะครับ แต่กว่าสำเร็จต้องอะไรต้องฝ่าฟันนะครับต้องฝ่าฟัน ไม่ใช่ไม่ใช่ นั่งเฉยๆแล้วจะได้มาโดยง่ายสู้นะครับ สู้และดีครับ ครับต่อไปเรื่องความรักนะครับ เรื่องความรักของคุณ นะครับ ความรักของคุณอ่า ดาว ดาว คู่ครองของคุณ มามาเป็นปะ เป็นปะว่าอะไรครับน้อยไม่มั่นคงไม่ใช่ว่าความรักของคุณจะไม่มั่นคงหรืออะไรนะครับมันมีสาเหตุนะครับมีสาเหตุว่าคุณกับคู่ครอง ต้องบุกบ่าทำงานทำการเพื่อหาเงินหาทองมา ให้ ครอบครัวมั่นคงชีวิตคู่มั่นคงขึ้นมันก็เลย ความรักที่โอกาสจะมา หวานชื่นกันมันก็ลดน้อยลงไปเป็นธรรมดาครับเพราะไม่มีเวลาอันนั้นต้องไปบุกป่าฝ่าฟันนะครับ ก็ จะ เป็นตามนี้ครับไม่ใช่ว่ารักจะจืดจางกันน้อยลงไม่ใช่ครับร่วมกัน ฟันฝ่าแล้วจะทำให้ สิ่งต่างๆในชีวิตดีขึ้นครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กันดีๆนะครับ รักกันเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ รับรองว่า ไม่มีอะไรเสียเปล่าครับผม ครับแล้วเรา เพื่ออะไรครับเพื่อการสร้างฐานะ เป็นแนวหน้าความมั่นคงขึ้นมานะครับอาจจะดู ไม่ใช่กิจการใหญ่โตแต่ว่าทำแล้ว ก็ ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางฐานะมั่นคงขึ้นได้ครับ ครับ ต่อ ต่อมาเราก็มาช่วง ปรับปรุงเสริมดวงชะตานะครับเป็นการเสริมนะครับไม่ใช่ว่า เป็นการสะเดาะเคราะห์หรืออะไร นะครับ ก็ คือ ให้ใส่บาตรนะครับใส่บาตรครับ พระสี่รูปนะครับ เช้ามาใส่บาตรพระสี่รูปนะครับ ใช้ ดอกไม้ธูปเทียนสี่ชุดนะครับก็คือว่าใส่บาตรนี่ก็มีดอกไม้ธูปเทียนไปให้ท่านด้วยดอกไม้ธูปเทียนใส่ไป ให้ท่าน พระท่านเพื่อจะเอาไปถวายเป็นพุทธบูชานะครับ รองเท้า รองเท้าแตะสองคู่นะครับ เอาสภาพที่พอใช้ได้ คือ อ่ารองเท้าแตะสองคู่นี่คือไม่ไม่ไม่ได้ให้คือ ถวายพระนะครับถวายคือถวายพระแล้วครับแต่ ที่ทำบุญตักบาตรไปสี่รูปใช่ไหมครับแต่เรา ถวายรองเท้า แตะก็ได้ครับหรือรองเท้าอะไรก็ได้ถวายท่านไป สององค์พอครับ ครับเป็นการ แก้เสริมดวงชะตานะครับและ ขอพอทำบุญตักบาตรเสร็จกรวดน้ำนะครับอธิษฐานให้อาชีพการงานที่ กำลังเจอกำลังประสบอะไรต่างๆอยู่นี้ เป็นไปในทางที่ดีแล้วก็เดินทางไปทิศทางถิ่นใด ก็ให้ปลอดภัย สมหวังดังตั้งใจทุกประการนะครับครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับต่อสู้ไปครับ อ่า อาจจะดูว่าบางทีการงานก็ไม่ใช่เป็นการงานที่ใหญ่โตไม่ อะไรก็ สู้ได้ครับสู้ได้แล้วจะเกิดความมั่นคงนะครับ แล้วแล้วต่อไปก็ถ้าเกิดเกิดความมั่นคงแล้วความคิดอ่าน ก็จะช่วยอะไรคุณได้เยอะนะครับ อ่า เป็นกำลังใจให้ครับสู้ฝ่าฟันกันไป ชีวิตรักชีวิตคู่ หนักนิดเดาหน่อยอภัยให้กันนะครับอย่า ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าพวกคุณสองคนร่วมจับมือสามัคคีกันไป จะพบประสบสุขแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ใน การทำวิดีโอ ครั้งต่อๆไปขอบคุณมากครับ